ความร่วมมืออันแข็งแกร่ง on-site นะครับที่เราจะต้องคือวันนี้เป็นการอัปเดตนะครับในเรื่องของอุตสาหกรรม ในเรื่องของเทคโนโลยี ในเรื่องของ ผลงานการวิจัยนะครับ เรื่องของคุณภาพเรื่องของต่างๆ แล้วก็ อย่างที่บอกครับคนที่เข้ามาร่วมครั้งนี้เนี่ยก็เป็นคนที่ ผู้นำในอุตสาหกรรมทั้งหมดนะครับ อย่างน้อยเรื่องของ networking ต่างๆเนี่ยก็คงจะนำทางไปสู่การทำ matching หรือการที่เขามาเห็นผลงานของนักวิจัยในเมืองไทย ก็อาจจะมีการต่อยอดในเรื่องต่างๆกันนะครับ
โลกของเราเนี่ยเรากำลังก้าวไปสู่ไอ้สถานการณ์ที่ว่า สิ่งแวดล้อมของเราเนี่ยมันแย่ลงทุกทีนะฮะ50 ปีหลังของเราเนี่ยอากาศของเราเนี่ยร้อนขึ้นมาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่สามารถที่จะหยุดไอ้คาร์บอนไดออกไซด์ได้เนี่ยนะฮะ เราก็จะอยู่ในสถานการณ์ที่แย่ลง
เรื่องของความรู้ต่างๆองค์ความรู้ที่จะเกิดขึ้นในงานนะครับ ในวันที่ 8 ถึงวันที่ 9 กันยายนนี้นะครับ ที่ โรงแรมแกรนด์ไฮแอท เอราวัณนะครับ ตรงสี่แยกราชประสงค์นะครับ งานเรามีจัด 2 วันเต็มนะครับ โดยจะมีนักวิชาการนำชิ้นงานต่างๆเนี่ย ทางด้านของอัญมณีเครื่องประดับนะครับ การวิจัยการออกแบบเทรนด์ต่างๆเนี่ยมานำเสนอ 2 วันเต็มนะครับ ซึ่งคิดว่าองค์ความรู้ตรงนี้เนี่ย ไม่สามารถหาดูที่ไหนได้นะครับ เป็นการรวมจริงๆจาก network ที่เรามีนะครับ ตั้งแต่ ทุกองค์กรที่เกี่ยวกับ Gem and Jewelry ตั้งแต่ในอเมริกาเองก็เข้ามาร่วมกับเรานะครับ แล้วก็ หลาย ๆ ประเทศนะครับ องค์กรพลอยสีโลก ICA ทาง CIBJO นะครับ ทาง RJC นะครับ รวมถึง ผู้ประกอบการเหมืองแร่ที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็เข้ามาร่วมในงานนี้ด้วย
This is the 8th Gems and Jewelry Conference that is going to be held on September 8th and 9th, 2025, hosted by GIT, Gemological Institute of Thailand. And we would like to invite everyone to come join us at this event. There will be many speakers, many top designers who will be speaking, and we would like you to come and be included in this.